เนาะ มันแก้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องถามยายไทยๆเดี๋ยวรอไทยๆมา เดี๋ยวคุณครูไทยๆจะมาช่วยสอน เพราะว่าตอนนี้ยายน่าจะยังไม่ตื่นนะ เยอรมันกับประเทศไทยมันเวลามันบอกคือกัน เปิดไว้นะสาวดอยมินน้องขอบคุณค่ะมาแม่ ทำธุระแป๊บเอาโอเค ตามสบายค่ะมินน้องตามสบายนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สาวดอยอยู่ดอยไหน กิ้วกิ้วกิ้วสาวดอยอยู่ดอยเต่ากับกับกับ <laughs> เฮ้ยกิ้วกิ้วกับกับมาแอวได้เด้อลุงเฮียยงเอ้ย สาวดอยพาทัวร์ฟรี พาทัวร์ฟรี แต่เลี้ยงข้าวสาวดอยด้วยเด้อ <laughs> งกค่ะงก ห่วงอย่างเดียวห่วงกิน อ่าอ่ะ คือตอนนี้ ก็ เราก็เดินทางมาถึงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วนะคะ พี่น้องคะ เฮ้ยไอ้เจ้าเสียงไอ้เสียงพี่ลูกพี่ควายมันมาเตือนละ โอ้มาเลยค่ะแอชลาทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะคะ เพราะว่าที่หลับที่นอนที่อะไรมันมันไม่อันนี้อุ้ยเราต้องรีบพูดกลบเสียงอันนี้ก่อนไอ้เสียงนี้อุ้ยเสียงมันมาอุ้ยเสียงสวรรค์ สาวดอยก็ต้องทำยังไงดีทำยังไงดีต้องใช้เสียงตัวเองนี่แหละพูดกลบมัน เนาะ เดี๋ยวคุณพี่เอคุณพี่ไอเขาจะได้ฟังไม่ทันเนาะเพราะว่าเสียงเนี่ยมันเยอะมันวนอยู่แถวเนี้ยเยอะเยอะมาก ไอตัวเป้งๆก็มาเนี่ยเพราะว่ามันวิ่งมันหากินอยู่แถวนี้ค่ะพี่ พี่น้องเห็นไหมคะน้องหนาน้องหนาเห็นไหมคะเห็นไหมคะ วันนี้บอกแล้วนะตามหัวข้อนะคะคุณพี่ยูพี่เอไอขาวสาวได้ก็จะมาให้แจกอีหยังให้ข่อยเด้อแห้งเป็นไรแหลกอยู่ มา เลยจ้าลุงป้าเดือนยินดีต้อนรับทุกคนนี่นี่นี่เรามาดูฮะนี่เรามาดูไอ้เจ้าของเสียงนะคะ คุณพี่อยู่เจ้าขาสาวได้ขึ้นหัวข้อไว้ถูกต้องแล้วนะเจ้าขาไม่ต้องมาแจกนะมันจะขันหรือมันจะร้องมันจะอะไรกันก็ช่างมันเถอะเนาะ เออเออเออนั่นแหละ อันนี้ฉันขึ้นภาพตรงปกแล้วนะตรงหัวข้อแล้วนะ อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่ามาแจกใบอะไรให้ฉันอีกเด้อฉันยิ่งแก้ทำอะไรไม่เป็นซักอย่างอยู่ขอเถอะสาธุ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีสำหรับการเปิดฤกษ์ครั้งนี้ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวดอย นั้นเสียงไม่เสียง เสียงออกจะเพราะด้วย <laughs> เสียงออกจะเพราะเลยว่าไหมเพื่อนๆอุ้ยเนาะ แม้เสียงเพราะมากๆเลยบ้านนั่นขยันนั่นมามาเอาเข้าไปเอาเข้าไปครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้รีบลงซาลาบอเดี๋ยวมันเดือดร้อนไอ้นี่เด้บ้านนี่ห้วยห้วย นั่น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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไว้เสียงเพราะมากเลยตอนนี้สาวดอยอยู่ในป่านะคะทุกคนเสียงไก่ป่าค่ะไก่ป่า เสียงไก่ป่ามันขันของมันเองเด้อ คุณพี่ เอ ไอ เด้อจะปิดหูแน่เด้อปิดหูปิดตาแน่เด้อค่ะเด้ออย่าไปฟังมันหลายเถอะให้มันขันไปเถอะมันอยู่ในป่านะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เน็ตมันอ่อนพลังหรือแบตฉันใกล้จะหมดเนี่ย อ่าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคะคุณพี่ขา อ้าวคุณลุงบางแก้วสวัสดีค่ะคุณลุงไลฟ์สดได้ได้แล้วค่ะเวียนหัวเด้พัชรีเออเวียนหัวไปก่อนพัชรีหายาแก้ปวดกินก่อนเด้อ <laughs> ถ่ายอะไรให้ ให้ดูก็เนี่ยแหละค่ะเห็นว่าเอ้านะเห็นเป็นอะไรเห็นเป็นอะไรก็อันนั้นแหละค่ะเฮียยงเนาะสาวดอยก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ่ายอะไรให้ดูอ่าเนี่ยมาถ่ายอะไรตอนนี้ถ่ายมะนาวให้ดู เดี๋ยวจะให้ไปถ่ายตุ๊กแกให้ดูไหมอะ โอ้ย แล้วก็เพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมคุณย่าพาชิมก็ไปเยี่ยมเยี่ยมท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ เดี๋ยวสำหรับ อันนี้เดี๋ยวสาวดอยขอลงขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าอืมเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนไม่ใช่แล้วเน็ตหมดพลัง เดี๋ยวสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสาวดอยสตอรี่ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดขอให้สมคำปรารถนาให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใด สว่างไสวตามองคุณบารมีไปตลอดกาลขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนับแต่นี้ไปสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณทุกท่านค่ะ กดลงตรงไหนล่ะเนี่ย